ครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับมีอัปเดตใหญ่ของเกมนี้นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ จนถึงขั้นที่ผมต้องเติมเงินเข้าไปเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนะครับว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คที่ข่าวสารนะครับ นี่นะครับตกปลาอัตโนมัติอัปเดตอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมไปอย่างเร็วๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของเกรดนะครับ เกรดของแถบตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับเขาบอกว่าคือไอ้ตรงนี้เนี่ยความแตกต่างของของไซส์ตรงนี้นะของขนาดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับระดับของปลาด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเกรดมันเล็กนะครับ ก็จะได้ปลาระดับดีๆอะไรเงี้ย ถ้าเกรดมันใหญ่ๆคือมันง่ายใช่ไหมครับ ก็จะได้ปลาระดับล่างหน่อยประมาณนั้นนะครับ ถัดไปนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการตกปลาแบบอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูว่าตกปลาแบบอัตโนมัติเนี่ยต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าต่อไปนี้คือเราไม่ต้องมานั่งกดเองแล้วนะครับ เราให้เกมตกปลาอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ถัดไปจะเป็นเรื่องของโชว์ตัวเลขนะครับ โชว์ตัวเลขของเหยื่อนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะไม่มีใช่ไหมครับนะแล้วตรงนี้มันจะขึ้นเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ คือมันจะไม่เห็นว่าเราอะเหลือเท่าไหร่จริงๆแล้วเราจะเหลือพันกว่าก็ได้ถูกไหมครับ ต่อไปนี้มันมีการโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ อย่างตรงนี้ก็ หนึ่งพันหกสิบแปด เห็นปะนะครับอ่ะถัดไปครับก็จะเป็นเรื่องของอีเวนต์แล้วนะครับนะก็ลองไปดูตรงนี้ได้นะครับ และตอนนี้จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับวันอีสเตอร์นะครับ ไปดูได้นะ เป็นเทศกาลใหม่แล้วโอเคนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่เกม แล้วทำไมถึงผมต้องเติมเกมรู้ไหมครับ เพราะว่าผมอยากตกปลาแบบ auto ครับ นี่ปุ่มตรงนี้เห็นไหม ปุ่มตรงนี้ครับ ตก auto ได้ แต่ตอนนี้นะครับ ผมยังตกไม่ได้เนื่องจากว่าเขาบอกว่าเราจะต้องทำการซื้อบัตรผ่านฤดูกาลก่อนนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อเลยนะครับ ตอนแรกผมมีเพชรไม่ถึงนะ ตอนนี้เพิ่งจะเติมไปนะครับอ่าแล้วก็ผมกดใช่เลยนะ เพื่อผมจะไปซื้อ เราต้องซื้อบัตรผ่านตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งอ่านอกจากได้ตกปลาแบบ auto แล้วนะครับ เรายังจะได้ ของรางวัลด้านบนด้วย ของรางวัลด้านล่างก็ยังได้อยู่ของรางวัลด้านบนก็ยังได้นะครับนี่นี่เห็นไหมมีเพชรด้วยแล้วก็มีใบหน้าอีสเตอร์ด้วยมีเงินด้วยใช่ไหมครับมีทรงผมด้วยเห็นไหม มีชุดด้วย นะครับเห็นปลามีรองเท้ามีเพชรค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ นี่และสุดท้ายจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำการซื้อเลย ก็ยังไม่เคยตก auto เหมือนกันนะไม่รู้เป็นยังไงอ่ะลองซื้อเลยครับ นี่ซื้อเลยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับกดไปเลย ปึ๊บกดไปแล้วครับ เรียบร้อยครับพอตรงนี้เรากดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถรับของรางวัลที่เรา ผ่านมาได้เลยนะอันนี้อ่ะผมได้นี้ละ นะครับ โอเค เดี๋ยวลองทำการตกปลาแบบออโต้หน่อย นะครับ จะได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมไป ติดตั้งเบ็ดก่อน ปึ๊บ แอบปุ่มออโต้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ ติดตั้งเหยื่อด้วย อ่ะเดี๋ยวผมลองตกเลย โอ้เท่จังเลยครับ นั่งด้วยนั่งตกปลาด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ลองกดอะไรเลยนะ ลองดูซิว่า จะได้ไหม ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะใช้เวลาเยอะกว่าเดิมนะเห็นเขาบอกว่าใช้เวลาเยอะกว่าเดิมหน่อยนึง อ่ะตกเสร็จแล้วเหรอ อ่ะเราได้มาแล้วครับหนึ่งตัว คราวนี้ตอนนี้เราไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเราได้ปลาอะไรบ้างนี่สังเกตไหมครับมีปุ่มตรงนี้อยู่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่ะอันนี้ตอนนี้ได้หนึ่งตัวแล้วเห็นไหมครับเป็นเลขหนึ่งเดี๋ยวผมขอตกอีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน แต่ตรงนี้มันจะไม่มีรูปแบบเอ่อมีปลามากินเบ็ดแล้วนะครับไม่มีแท็บ ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เขาก็โชว์นะว่าเมื่อกี้ได้ปลาอะไรนะแต่อ่านทันไหมเอ่ยจะไม่มีรูปขึ้นนะจะมีแค่ตัวหนังสือขึ้นแต่ให้ดีเนาะน่าจะมีรูปด้วยเนาะ อ่าลองดูครับลองดูครับ กดคำว่าออโต้นะ ตรงนี้นะ ที่เป็นรูปเหมือนเป็นรูปรายงาน นี่ เห็นไหมเขาจะโชว์ขึ้นมาเลยว่าได้ปลาอะไรแล้วบ้าง นะครับนี่สบายแล้วครับ ต่อไปก็ เปิดอย่างเดียวแล้วครับ และตกออโต้ได้แล้ว สุดยอดเลยครับเกม โหต้องตบมือให้เลยครับการอัปเดตครั้งนี้ถือว่าชอบมากๆเลยครับ นะตกปลาแบบออโต้ สุดยอดไปเลยครับ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์นะครับมาดูตรงนี้ได้เนาะเพื่อนๆก็เดินเข้ามาดูที่บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมชอบตรงนี้เลย การมีเก้าอี้นั่งคือตกปลากะว่าตกปลานานแน่นอน นะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วการที่ การที่เราจะต้องเติมเพชรแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วได้ได้ season pass ใช่ไหม นะครับ มันทำให้เราต้องต้องทำกิจกรรมประจำวันด้วยเพื่อจะได้เก็บ รางวัล season pass ด้านบนให้หมด นะครับ เนาะเออเพราะฉะนั้นกิจกรรม สิบ อย่างเหมือนเดิมอะนะครับที่เป็น quest ประจำวันเนี่ย นะครับจากจากเดิมผมไม่ได้ทำแล้วนะนะครับเพราะว่ารางวัลมันไม่ค่อยดีนะครับมันเป็นจากเดิมมันเปลี่ยนจากเหรียญเอ่อเหรียญเซเลบเนาะนะครับมันเปลี่ยนมาเป็นเหรียญเออมันเป็นมาเป็นเงินสีเขียวนะครับเป็นแบงค์นะครับ เออก็เลิกเลิกทำไปอยู่สักพักหนึ่งแต่ว่าการทำตรงนั้นเนี่ยเราจะทำให้ได้ ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะได้แต้ม season pass ด้วยใช่ไหมครับ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าไม่ได้เติม season pass ด้วย คราวนี้พอเติม season pass แล้ว ต้องกลับไปเก็บ quest เหล่านั้นด้วยนะครับก็ถือว่ารอบนี้อัปเดตดีมากๆเลยนะครับแล้วปกติแล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยผมตกแค่ร้อยกว่าตัวเองนะครับไม่ถึงสองร้อยตัวเพราะไม่ไหวครับมันเหนื่อยมากนะครับ บางครั้ง เปิดทีวีดูไปแล้วก็ตกปลาไปด้วยมันก็อาจจะไม่มีสมาธิดูทีวีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารอบนี้สบายแล้วนะครับก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับก็เชื่อว่า น่าจะดึงดูดผู้เล่นกลับมาเล่นได้อีกพอสมควรเลยนะครับก็โอเคถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ